สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแจกลูกชิ้นอีกแล้วนะคะ เอฟ ซี ใจดีค่ะ จะมาแจกเลยนะคะ จะเริ่มแจกเลยนะคะ วันนี้ลูกค้าเยอะมากเลยค่ะ เพราะว่าฝนมันมันรินสาๆแล้ว ลูกค้ากำลังเดินเดินมาเยอะแยะเลยตอนนี้ค่ะเดี๋ยวจะแจกเลยนะคะ เริ่มแจกนะคะ ลูกชิ้นแจกนะคะ แจกค่ะ มารับได้เลยนะคะ วันนี้แจกฟรีค่ะค่ะ ขอบคุณค่ะ คนละชุดเลยค่ะ ร้อนๆเลยนะคะ แจกฟรีวันนี้แจกฟรีค่ะ ไม่ได้ซื้อค่ะ จ้าขอบคุณค่ะ อร่อย กินให้อร่อยๆนะคะ อร่อยๆเลยฟรีค่ะ แจกฟรีขอให้กินอร่อยๆนะคะเอาคนสวยที่สวยที่สุดในตลาดครบวงจร ค่ะขอบคุณค่ะ แจกแจกฟรีค่ะ ได้เลยลูกแจกฟรีกินให้อิ่มนะคะ ค่ะแจกฟรีนะคะ ลูกชิ้นปลาค่ะ แจกฟรีนะคะ ลูกชิ้นปลาเอาแม่ลูกกินให้อิ่มเลยนะลูกนะ แจกฟรีจ้าค่ะ ค่ะทานให้อิ่มนะคะ อร่อยๆนะคะ แจกฟรีนะจ๊ะ อาแจกฟรีค่ะ กินให้อิ่มนะร้อนอาจ้าแจกฟรีจ้าโอเคจ้าขอกินอร่อยๆนะจ๊ะพรุ่งนี้มาใหม่นะ
นี่เหรอคะ
ค่ะ
โอ้ยสาธุค่ะ
ค่ะแจกฟรีค่ะ จ้าแจกฟรีค่ะ แจกฟรี อร่อยอร่อยค่ะซุปเปอร์แมนไอ้แมลงมุมอ่ะอ่ะขอบคุณจ้าพรุ่งนี้มาใหม่นะคะ กินให้อร่อยๆให้อิ่มนะคะอ่ะหนูลูกสาวเอาไหมคะ อ๋อเอาหมดคุณลุงสุดท้ายค่ะคุณลุงสุดหล่อประจำตลาดครบวงจรนะคะ ใจดีด้วยนะคะ
ขอให้ผู้ใหญ่ใจบุญจงเจริญเจริญนะ
จ้าสาธุสาธุค่ะเหลือสุดท้าย สวัสดีค่ะขอบคุณนะคะ เอฟ ซี ใจดีวันนี้แม่ยูกิมาแจกให้แล้วนะคะ วันนี้มันแม่ยูกิกับ พ่อค้าตาหวาน ทำ ต้มยำต้มยำปลากระพงอร่อยมากเลยกินหมดเลยค่ะ ตบท้ายด้วยแอปเปิลจ้ะ แอปเปิลของพี่กาลิกานะคะ อร่อยทั้งหวานทั้งอร่อย แล้วก็ ซดน้ำอย่างอร่อยเมื่อช่วงบ่ายๆกินหมดสองตัวกินหมดเลยค่ะ อร่อยมากปลากระพงอ่ะใครเป็นคนต้มเหรอคะอ่ะร้านขนมจีบค่ะขนมจีบก็ต้มให้ให้แม่ยูกิกินนะคะกับ พ่อค้าเตาหวานอร่อยค่ะเขากินกันซดกันใหญ่เลย ก็กินอยู่แค่นี้แหละค่ะ อร่อย คนละนิดคนละหน่อยเจกินนิดคนละหน่อยค่ะ คนไหนมาไม่ทานก็ไม่ได้กินคนไหนอยู่ตรงนี้ก็ได้กินนะคะ อร่อยมากค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ผู้ใหญ่ใจดี เอฟ ซี ผู้ใหญ่ใจดีนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ เออ วันนี้แม่ยูกิรู้สึกว่าเสียงแห้งมากเลย อากาศมันน่านอนค่ะ น่านอนมาก อะไรคะอ่าพ่อค้าตาหวานมีอะไรคะจะคุยอะไรกับพ่อกับแม่ยูกิ
ไม่ไม่คุยอะไรแล้วครับ จะไปแล้ว
อัน เอาจะไปได้เหรอไม่เอาพ่อค้าตาหวานเขาหิวหิวข้าวแล้วค่ะมันทั้งวันเลยพ่อค้าตาหวานยังไม่ได้กินข้าวค่ะดีใจไงคะก็ดีใจกินปลากระพงกิน ของของของ เอฟ ซี ให้แจกให้นะคะทำ ซื้อให้กินโอ้ยขอบคุณมากเลยค่ะ อาตอนนี้จะแม่ยูกิจะไปแล้วนะคะ ขอบคุณมากนะคะพ่อค้าให้พ่อค้าตะหวานกินข้าวขอบคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ